คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงจากช่อง YouTube Madam Vape วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปรียบเทียบเจ้า KS รุ่นแรกเลยหรือว่า KS ปกติอะหรือว่าบางคนอาจจะเรียก KS หนึ่ง กับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ KS Curve ซึ่งถ้าเกิดมองจากแพ็กเกจหรือว่ามองจากกล่องแล้วเนี่ยแม่งแตกต่างกันชัดเจนมาก คือสำหรับเจ้า KS Curve เนี่ยทำออกมาได้แบบโคตรอลังการเลยทีเดียวส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น KS รุ่นแรกนะนี่ขนาดเป็นกล่องไซส์ใหญ่ของเขาในตัวรุ่นแรกเลยนะถ้าเป็น pod เปล่าๆของเขาเนี่ยกล่องแม่งจะเล็กกว่านี้อีกแม่งก็ยังเทียบไม่ได้กับ KS Curve รุ่นใหม่เลยผมก็จะมาเปรียบเทียบเจ้า pod หรือว่าตัว pod ของมันเลยโดยโดยรวมเนี่ยมันก็เป็นทรงแนวตั้งหรือว่าแนวแท่งเหมือนเดิมนะ สำหรับการเว้าเนี่ยก็ยังเว้าเหมือนเดิมสีของเขาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสีเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะแต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าสีมันค่อนข้างใกล้เคียงเหมือนเดิมอะในเรื่องของรูปทรงเนี่ยตัวใหม่จะมีความมนความ curve มากกว่านะส่วนสำหรับตัวแรกเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวเหลี่ยมๆแต่ข้อดีของรุ่นแรกเลยก็คือมันสามารถตั้งได้นะเพราะว่าพื้นมันอะค่อนข้างเรียบ แต่สำหรับตัวใหม่ของเจ้าตัว Curve เนี่ยตั้งไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตูดแม่งมนขนาดนี้ถ้ามาวัดกันในเรื่องของความสูงเนี่ยด้วยความที่เจ้า Curve อ่ะมันมีความมนด้านล่างเว้ยทำให้ตัวของมันจะค่อนข้าง ยาวมากกว่าเจ้ารุ่นแรกนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของไฟสถานะเนี่ยก็ยังเป็นแนวเหมือนเครื่องหมายบวกอ่ะเหมือนกันเลยมีทั้งหมดห้าจุดและในเรื่องของโลโก้ของเจ้า KS เนี่ยถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรอยปั๊มลึกลงไปอ่ะนะซึ่งมันจะเป็นเหมือนเว้าๆจับแล้วค่อนข้างสากมืออะแต่สำหรับตัวใหม่เนี่ยมันคล้ายๆกับการเลเซอร์หรือว่าสกรีนสีอะไรสักอย่างอ่ะมันค่อนข้างเรียบลูบไปนี่ก็คือลื่นเลยทันทีอ่ะมาดูในส่วนของหัว pod กันบ้างดีกว่าสำหรับรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีสีด้านล่างของฐานนะซึ่งจะบ่งบอกว่ารสชาติตัวนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นอะไรก็ดูจากสีฐานของมันได้เลย แต่สำหรับตัวใหม่เนี่ยฐานของมันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมทุกกลิ่นเลยก็จะเป็นฐานสีดำ แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะมีบอกรสชาติของกลิ่นน่ะอยู่ที่หัว pod ซึ่งจะแตกต่างกับเจ้าล็อตแรกนะเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยจะไม่มีบอกชื่อกลิ่นอะไรทั้งนั้นในเรื่องของความสูงเนี่ยเจ้าตัวใหม่ก็ค่อนข้างสูงกว่านะถ้าวัดโดยรวมเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนไปใหญ่นะครับผมตัวใหม่เนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่าตัวเก่านิดหน่อยเท่านั้นเองและในเรื่องของคอยเนี่ยคอยของเจ้ารุ่นใหม่เนี่ยแม่งไปใส่กับรุ่นเก่าได้นะแต่ว่ามันจะค่อนข้างเหลื่อมๆออกมานิดนึงแต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยเสือกเอามาใส่รุ่นใหม่ไม่ได้นะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มาสู่ในเรื่องของ feel สูบกันบ้าง ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าในส่วนของรุ่นใหม่และรุ่นเก่าเนี่ย feel สูบยังค่อนข้างเหมือนเดิมนะ มีความแน่นๆ อั้นๆ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วในเรื่องของตัวใหม่ที่บอกว่ามีเทคโนโลยีที่จ่ายไฟได้เร็วถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ที่อะไรสักอย่างวินาทีเนี่ยแหละ พอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอเทียบกับรุ่นเก่าแล้วอ่ะก็ไม่ค่อยแตกต่างกันชัดเจนมากนะ แต่ที่แตกต่างกันชัดมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือรสชาติของน้ำยานะครับผม หลังจากที่ KS Kurve ตัวใหม่เนี่ยได้พัฒนาคอยของเขาเนี่ยได้ออกมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นระบบ สี่ ชั้นเนี่ยนะบอกตรงๆเลยว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างชัดกว่าตัวเก่าแบบชัดเจนมาก อันเนี้ยสัมผัสได้พอเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเก่าแล้วตัวเก่าจะรู้สึกว่าบางๆและเบากว่าทันที และหลังจากที่ผมเนี่ยได้ใช้เจ้า KS Kurve เนี่ยหมดไปแล้ว ห้า หัวนะข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างเลยคือผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ KS เก่ารุ่นแรกอะข้อเสียของมันก็คือบางทีน้ำยามันยังไม่ทันได้หมดเกลี้ยงเลยเว้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้กลิ่นไม่ไหม้ออกมาจากคอยนะตอนแรกผมก็คิดว่าน้ำยาแม่งหมดแล้วคอยไหม้เว้ยพอมาคว่ำหัวลงอ่ะเราจะเห็นว่าน้ำยาแม่งยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แต่สำหรับเจ้า KS Kurve ตัวใหม่เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยหลับหูหลับตาดูดไปจนรู้สึกว่ามีอาการกลิ่นไหม้แล้วเนี่ยมาดูที่หัวน้ำยาเนี่ยหัวน้ำยาแทบจะหมดเกลี้ยงเลยนะซึ่งปริมาณของน้ำยาที่เหลือเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่หยดเท่านั้นเองเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยว่ามันแทบจะหมดไปเลยอ่ะอันนี้คือข้อดีที่ปรับปรุงมาได้นะซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อดีที่ผมค่อนข้างถูกใจมากเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยบางทีน้ำยายังเพิ่งครึ่งครึ่งเองอ่ะเรารู้สึกว่ามีกลิ่นไหม้แล้วอ่ะค่อนข้างเสียอารมณ์พอสมควรแต่พอตัวใหม่เนี่ยรู้สึกได้ว่าเราใช้น้ำยาได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าเดิมและอีกหนึ่งข้อที่ผมแอบชอบเป็นพิเศษเลยซึ่งไม่คิดว่ามันจะแตกต่างนั่นก็คือในส่วนของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยคือ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ถ้าเทียบกับตัวเก่านะตัวเก่าก็ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แต่พอผมมาใช้ KS Kurve อะแล้วจะรู้สึกว่าการใช้ของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างยาวนานมากกว่าเดิมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรเว้ยโดยปกติที่ผมใช้ KS รุ่นแรกอะหนึ่งวันน่ะผมจะชาร์จทั้งหมดสองครั้งก็คือตั้งแต่เช้ามาที่ใช้เว้ยผมจะชาร์จอีกประมาณช่วงเย็นๆประมาณสัก สี่ ห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งและจากนั้นมาเนี่ยก็จะใช้มาเรื่อยๆจนประมาณก่อนนอนก็คือประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็จะชาร์จอีกหนึ่งครั้งเว้ยแต่สำหรับเจ้า KS Kurve เนี่ยผมกลับใช้ได้หนึ่งวันเกือบเต็มนะก็ประมาณมาชาร์จอีกทีเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า ทุ่มเลยอะซึ่งมันยาวนานแบบแปลกใจมากทั้งๆที่แบตเตอรี่ที่เขาเคลมมาคือ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่ากันอันนี้ก็แอบงงนิดหน่อยผมก็เลยอาจจะยกความดีไปให้กับชิปเซ็ตตัวใหม่ที่เป็น generation ที่สี่หรือว่าเป็นเพราะว่าชิปตัวใหม่เนี่ยทำให้การจ่ายไฟเนี่ยค่อนข้างประหยัดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะและในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะ KS Kurve เนี่ยเขาได้ปรับปรุงมาเป็น Super Fast Charging นะ ก็คือสามารถชาร์จเร็วภายใน สิบแปด นาทีตั้งแต่ ศูนย์ถึงร้อยเลย ซึ่งถือว่าชาร์จเร็วมากอะถ้าเกิดเทียบกับรุ่นแรกนะ ถ้าถามว่าชาร์จเร็วอะแม่งชาร์จเร็วจริงๆ แต่พอหลังจากที่ชาร์จเสร็จเนี่ยผมลองเอามือไปจับ pod ด้วย pod มีความร้อนเกิดขึ้นนะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวแรก มันอาจจะช้ากว่ากันมากพอสมควรอะแต่ว่า pod ไม่มีอาการร้อนเลยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ผมก็จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับผมจากการทดลองใช้จริงของผมเองเนี่ย ส่วนตัวในส่วนของข้อดี KS Kurve รุ่นใหม่นะครับผมกลิ่นน้ำยาเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีกลิ่นชัดกว่าเดิม อายุการใช้งานของคอยเนี่ยอายุการในการไหม้เนี่ยค่อนข้างช้ากว่าเดิม คอยจะเริ่มไหม้หลังจากที่น้ำยาใกล้หมดมากๆอ่ะจะแตกต่างจากรุ่นแรกอย่างที่บอกเลย บางทีน้ำยายังค่อนข้างเหลือเยอะแต่คอยแม่งมีกลิ่นไหม้แล้ว อย่างที่สามเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นานกว่าเดิมนะ ซึ่งใช้ได้นานกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้นานกว่าเดิมแค่ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงเว้ยผมใช้ได้นานกว่าเดิมอ่ะอย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะ ทั้งที่มิลลิแอมแม่งเท่ากัน และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการชาร์จ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Super Fast Charge ก็คือชาร์จเร็วกว่าเดิม เร็วกว่าเดิมมากเลยทีเดียว แต่ข้อเสียผมก็อย่างที่บอกนะครับผมไอในความที่มันชาร์จเร็วเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เวลาจับตอนที่กำลังชาร์จอยู่มีความร้อนมากอยู่นะ ส่วนในเรื่องของฟิวส์สูบรูลม การจ่ายไฟ ความเร็วต่างๆ อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันยังเท่าเดิมกับรุ่นแรกอยู่ และนี่ก็คือทั้งหมดของผมที่ใช้จริงนะครับผมแล้วก็เอามาเปรียบเทียบให้กับทุกคนเนี่ยเอาไว้รับฟังแล้วก็เอาไปพิจารณากันดูสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย